ต้องซื้อเครื่องสีอย่างเดียวนะครับผม เครื่องสี มีขายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับแต่ว่าพักนี้โทรไปถามบอกว่าทองแดงเผาซื้ออยู่นะครับผมซื้ออยู่ นี่ครับผมจะเอาพวกแบตเตอรี่พวกทองแดงหม้อน้ำลงไปด้วยนะครับ แต่ มีกระแสแว่วๆกลับมาว่าทองแดงเผายังรับซื้ออยู่นะครับแต่อยู่ที่ปัญหา ผมจะไปเผาที่ไหนนะครับเพราะว่าที่เคยไปเผาที่ขยะตรง เขาทิ้งขยะที่เขาเผาขยะเขาไม่ให้เผาแล้ว โอ้ยหนักใจแล้วครับผม ที่ขายมี แต่ว่า ไม่มีที่เผานะครับ อ้าวคั่นรายการนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ก็ ต่อรถ <laughs> ต่อด้วยรถเหมือนเดิมต่อด้วยรถเหมือนเดิมนะครับ อ่า สำหรับรถดัม เค แอล เค อาร์ คนนี้ นี่ครับยังอยู่นะครับ เปิดขายอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับเนี่ยหนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับเนี่ยที่ติดหน้ารถอยู่หจก หนองค่ายกิจอะไรนะหนองค่าย หนองค่ายกิจ จอนงก่อสร้างนะครับเนี่ย ขายอยู่แสนสี่หมื่นครับ มาต่อด้วยทวีชัยรีไซเคิลนะครับคันนี้เป็นคัสซีฮิโน่ เอฟ ดี ป้ายจังหวัดสกลนครนะครับผม เอฟ ดี คัสซีสวยช่วงล่างได้นะครับเครื่องเป็นเครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ฮิโน่ หกเกียร์เดินหน้าครับเหมาะสำหรับไปต่อดำนะครับคันนี้คือกระบะยกออก หัวเก๋งยกออกนะครับ คัสซีก็หน้าแปดนิ้วกว่านะครับ แล้วก็ วางหัวใหม่ต่อดำเลยครับผมเปิดขายอยู่ในราคา สองแสน บาทนะครับคันนี้ สองแสน บาท เหมาะที่สุดคือทำดำนะครับหรือว่าจะวิ่งแบบนี้เลยก็ได้นะครับผม สภาพมันอาจจะสีแตกหน่อย เครื่อง เจ โอ เราก็มีนะครับเครื่อง เจ โอ สี่สูบนะครับ ตัดแล้วรถคันนี้ที่เราซื้อมาจากจังหวัดเลยนะครับ ถ้าขายเครื่องเกียร์ไปเลยก็อยู่ประมาณแสนหนึ่งเนี่ยแหละครับถ้าขายเฉพาะเครื่องก็อยู่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เจ โอ สี่สูบตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแรงหรือหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ วันนี้ผมกะว่าจะขึ้นเหล็กไปขายนะครับวันนี้ เพราะว่าเหล็กตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์แล้ว ผมว่าจะขึ้นเหล็กไปขายนะครับน่าจะได้สัก สามสี่ เที่ยวไหม อืม น่าจะได้นะครับสัก สามสี่ เที่ยวน่าจะได้นะครับแต่ว่า พนักงานเราไม่ออกมาสักคนเลยก็ สรุปว่าไม่ได้ขึ้นนะครับ น่าจะขึ้นพรุ่งนี้นะครับผม ก็กะไปประมาณสักสามสิบตันจะได้หรือเปล่านะครับประมาณนี้ประมาณนี้ ไม่น่าจะเกินนี้ ครับผม ก็ตู้สีนะครับตัวนี้เป็นห้าฟุตจัมโบ้นะครับ เป็นตู้สีรุ่งอรุณนะครับผมก็คล้ายๆพวกเกษตรพัฒนาเลยนะครับผม เอาไปเลยนะครับตู้นี้ สี่หมื่น บาทครับเอาไปเลย ขาย สี่หมื่น แค่ ขายแค่ สี่หมื่น นะครับ แต่ว่าตัวคัดซีกับตัวแหนบไม่ได้นะครับต้องตัดคัดซีออก อ่า สิบล้อยังอยู่นะครับคันนี้ที่เราซื้อมาจาก ระยองใช่ไหมน่าจะระยองหรือ หรือชลบุรีนะครับผมไม่แน่ใจ ลดราคาลงแล้วนะครับคันนี้ลดราคาลงแล้วเอกสารทะเบียนแจ้งมเจ็ดเก้านะครับ ลดราคาลงเหลือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับคันนี้สิบล้อคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับเอาไปเลย เทรลเลอร์เล็กแท่นเตี้ยหกล้อแปลงเป็นสิบล้อยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับ คันนี้เปิดขายอยู่ หนึ่งแสน บาทถ้วนนะครับเครื่องดีมากเลย หนึ่งแสน บาทถ้วนนะครับเป็นแต่ว่าเป็นเครื่องมิตซูครับผม เป็นเครื่องมิตซู สิบล้อเทรลเลอร์คันนี้ขึ้นรถแมคโครผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับผมแต่ว่าช่องสีบุญเรืองน่าจะรีวิวแล้วคันนี้ขึ้นสองร้อยได้นะครับเพราะว่าเป็นเหล็กดีมหนานะครับ ชุดช่วงล่างสองเพานะครับชุดช่วงล่างสองเพาเป็นเครื่อง อี พี วัน นะครับ อ่าเป็นเครื่อง อี พี วัน Hino นะครับผม วางเครื่องใหญ่มากเลย เครื่องดีครับตัวนี้สองร้อยแปดสิบห้าแรงมานะครับ เอกสารทะเบียนคู่มือน่าจะโนเล่มนะครับคันนี้ เปิดขายอยู่สองแสนต้นๆนะครับสองแสน สองแสนต้นๆครับ ไม่เกินสองแสนห้านะครับราคาต่อรองได้นะครับผมเครื่องดีนะครับผม รถสีข้าวคันนี้ยังไม่ได้ไปนะครับยังไม่ไปยังไม่มีลูกค้าจองเลยนะครับผม เปิดขายอยู่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาท ตู้สีเป็นหกฟุตนะครับหกฟุตขยายนะครับหกฟุตจัมโบ้นะครับสามพัดลม ทำงานได้นะครับผม เป็นเกษตรพัฒนาครับ เครื่องดีนะครับผม เครื่องดี เป็นเครื่อง ร้อยแรงนิสสันนะครับตัวนี้ ทนมากนะครับเครื่องตัวนี้ สุดยอด เครื่องจิ๊บไม่มีไอนะครับ รถดำคันนี้ก็ยังอยู่นะครับรถดำคันนี้ ก็โนเล่มเหมือนกันนะครับเปิดขายอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับผมเป็นเครื่องหนึ่งร้อยสิบฝาขาวนะครับเป็นเครื่องของ เค เอส นะครับช่วงล่างก็เป็น Isuzu เอฟ บี อาร์ นะครับคันนี้ โนเล่มนะครับโนเล่ม รถขับได้วิ่งได้นะครับคันนี้ หัวเป็นหัวเก๋งเป็นหัวนอกนะครับผม หัวยาวเจ้าคุณปู่ก็ ยังไม่ได้รีวิวนะครับเป็นเครื่อง ที เอ็กซ์ ทั้งคันนะครับคันนี้ ที เอ็กซ์ ทั้งคันเราซื้อมาพร้อมรถแมคโครฮิตาชินะครับ เจ้าเดียวกันนะครับผมซื้อมาจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม อืมคันนี้ ก็ โนเล่มอย่างนี้ก็เปิดไม่เกินแสนนะครับไม่เกินแสนรถคันนี้เอาผมเปิดขายอยู่แสนถ้วนก็แล้วกัน รถดำคันนี้นะครับผมโนเล่มนะครับผม ช่วงล่าง ช่วงล่างน่าจะเป็นของ ช่วงล่างเป็นของ Isuzu นะครับ Isuzu สองร้อยนะครับช่วงล่างเป็นของ Isuzu นะครับ โอ้ ตัวนี้น่าจะเป็นเหล็กซิ่งนะครับผม เดี๋ยวหาให้ราคาขึ้นอีกสักหน่อยแล้วก็ ขนไปขายนะครับเหล็กซิ่งเขาก็จะซื้อไปเป็นอีกราคาหนึ่งครับเหล็กซิ่งจะซื้อดีกว่าเหล็กหนาเหล็กรวมนะครับผมราคาจะได้ดีกว่านะครับ กระบะนี้ก็ยังเหลือนะครับเป็นกระบะของ เอฟ บี นะครับ เอฟ บี หรือว่า เค เอ็ม ใส่กันได้นะครับคันนี้ผมขายอยู่ สามหมื่น นะครับเป็นกระบะเหล็กหมดนะครับผม มา นี่นะครับเนี่ย บ้าน <laughs> ปวดหัวอยู่กับบ้านอยู่นะครับตอนนี้ก็ได้ช่างใหม่มาทำแล้วครับผมช่างใหม่อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับก็ช่างดำนะครับช่างดำอยู่ที่กาฬสินธุ์เคยบิวอินบ้านพี่ชายผมเสร็จมาหลังหนึ่งแล้วนะครับฝีมือดีอยู่ครับผม มาต่อรถอีกเลยคันนี้เราซื้อมาไม่ไกลนะครับสองพี่น้องทัวร์นะจอดช่วงโควิดรอบแรกนะครับ เป็นสายคลาสสิกอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นคัสซี อีซูซุสองหนึ่งศูนย์แล้วก็เป็นเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยนะครับเครื่องดีมากครับคันนี้โอ้ยสุดยอดเลย อืมเนี่ย ก็ เอาแบบขับได้วิ่งได้นี่ก็ คันนี้ ผมเปิดขายอยู่ในราคาเอ้า หนึ่งแสน หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทก็แล้วกันครับคันนี้เอา หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับเอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับแจ้งจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเอาแบบลากเข็นไปได้ก็ก็จะอยู่ประมาณ แสนหนึ่งนะครับผมไม่เกินนี้อยู่แล้ว เอาแบบลากเข็นไปได้ สายคลาสสิกนะครับ ซื้อมาจากอำเภอกุมลาไสยนะครับ โอ้ <laughs> นี่ยังยังมีสายโบราณที่เราเอามาจาก อ่าสุพรรณบุรีอีกคันหนึ่งนะครับเนี่ยที่เรามาจากสุพรรณบุรีอีกคันหนึ่งคันนี้ สายโบราณ ผมเคยเอาลง TikTok นะครับลงเล่นๆมีคนมาให้แล้วสามล้านนะครับไม่ขายนะครับผมอยากได้เยอะกว่านั้นนะครับ <laughs> ลง TikTok เล่นๆไปนะครับผม นี่นะครับผม สายโบราณของแท้เลยคันนี้ ความยาวของรถก็น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดเมตรได้นะครับความยาวของรถอยู่ประมาณเจ็ดเมตรได้มีประตู ขึ้นลงทางเดียวครับอยู่ด้านหน้านะครับผม อ่า ถ้าเอาแบบลากเข็นไปได้ก็จะอยู่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเอาเครื่องเกียร์เอาหม้อน้ำเอาลูกเฟืองท้ายเอาเพลาข้างออกนะครับอยู่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามล้านไม่ขายนะครับสามล้านไม่ขายขายแค่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ สายคลาสสิก อ่า ข่าวดีสำหรับคันนี้นะครับผม เจ้าคุณปู่เราคันนี้นะครับ เมื่อคืน ลูกค้าโอนเงินมามัดจำ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมคันนี้ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวผมต้องถามช่องสีบุญเรืองก่อนว่านัดลูกค้าช่วงวันไหนนะครับแต่ว่าติดจองติดจำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถสิบล้อเจ้าคุณปู่คันนี้นะครับที่เราซื้อมาจากกระนวน ที่ผมไปซื้อมาจากกระนวนนะครับเป็นดัมนะครับ ติดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วลูกค้าโอนตังมามัดจำเป็นจำนวนเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยังไงจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นพวกเครื่องแอร์เราก็มีนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับตัวนี้เห็น เห็นพากันมาสตาร์ทครั้งหนึ่งแล้วไม่ติดนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับ รถพนมไพรคันนี้ไปแล้วเครื่องเกียร์ไปแล้วเหลือแต่เฉพาะโครงนะครับ เหลือเฉพาะโครงทำร้านอาหารร้านกาแฟได้หมดนะครับผมโครงคันนี้มันใหญ่นะครับก็น่าจะอยู่ขายอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ แบบลากเข็นไปได้นะครับไปทำร้านอาหารร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวรถบ้านได้หมดนะครับ แต่ว่า ราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเนี่ยผมขายเฉพาะโครงแบบลากเข็นไปได้นะครับ เอามาต่อที่อุดรรถคันนี้เหมือนกันนะครับผม ทะเบียนไม่มาสักทีตอนที่ผมไปซื้อผมเห็นทะเบียนด้วยนะครับเออไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นทะเบียนนะครับรถคันนี้ ผมไปซื้อกับสอนอากนะครับให้สอนอากขับมา ทะเบียนก็แจ้งมเจ็ดเก้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับรถคันนี้ป้ายทะเบียนสามศูนย์ศูนย์หกสองศูนย์นี่เป็นป้ายทะเบียนหลอกนะครับไม่ใช่ของมันจริงๆนะครับถ้าเป็นของรถคันนี้จริงๆจะเป็นป้ายทะเบียนหนึ่งศูนย์นะครับรถรับจ้างประจำทางนะครับผมทีนี้ผมก็เลยบอกว่าให้เจ้าของรถนะ ไปตามเอกไปตามชุดโอนให้ใหม่ผมก็ให้ชุดโอนไปหนึ่งชุดแล้วก็ไปขอสำเนาบัตรประชาชนมาใหม่นะครับ แต่ว่าไม่เห็นติดต่อกลับมาเลยผมก็ยังค้างลูกค้าอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนี่แหละที่ผมจำได้นะครับแล้วก็ มีค้างค่าในหน้าอยู่ส่วนหนึ่งอยู่นะครับคันนี้ ผมก็เลยคืนเล่มให้ไปบอกว่าให้เอาเล่มไปตามลายเซ็นเจ้าของเดิมนะครับเพราะว่าในเล่มมีลายเซ็นนะครับ เอาถ้าได้ชุดโอนมาเมื่อไหร่ผมก็จะค่อยโอนตังส่วนที่เหลือให้นะครับถ้าไม่ได้ชุดโอนมาแล้วก็เอาตัวรถไปแค่นั้นแหละครับไม่ยาก <laughs> มีแค่นี้ถามว่ามีเล่มไหมมีผมเห็นนะครับแต่ว่า ผมก็ ไม่ว่ากันนะครับเขาคงอยากได้ตังค์อยู่แล้วเขาคงอยากได้เงินส่วนที่เหลืออยู่แล้วแต่ว่าเขา ยังตามไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอยู่ลพบุรีเจ้าของเก่า รถคันนี้ดั้งเดิมป้ายจังหวัดลพบุรีนะครับ เครื่องเกียร์ไปแล้วครับผม ต้นขั้วเดิมอยู่จังหวัดลพบุรี แล้วก็ ลูกค้าอุดรซื้อมาวิ่งนะครับผมก็เลยใส่ป้ายอุดรธานีเป็นป้ายทะเบียนสามศูนย์ไปเลยนะครับผม ก็เหลือเฉพาะตัวถังนะครับตอนนี้ตัวถังผมเปิดขายอยู่หนึ่งแสนบาทนะครับให้ลากเข็นไปได้นะครับทำร้านอาหารร้านกาแฟเพราะว่า เครื่องเกียร์ผมถอดขายไปแล้วสภาพสวยนะครับคันนี้ สวยมาก สะอาดสะอ้านสีสันดีนะครับ คลาสสิกอีกคัน สำหรับรถเจ็ดเมตรไม่เกินแปดเมตรคันนี้ก็เครื่องเกียร์ไปแล้วนะครับผม เครื่องเกียร์ไปแล้ว ซื้อมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมไปซื้อกับ เกนะครับไปซื้อกับเกน้อยนะครับคันนี้ ก็เครื่องเกียร์ถอดขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ตัวถังนะครับ กับโครงนี่แหละลากเข็นได้ ปวดหัวกับบ้านปวดหัวกับบ้านยังไม่พอนะครับปวดหัวกับบ้านยังไม่พอนะครับ สมุนไพรครับไปใส่ต้มไก่ครับผม ปวดหัวกับบ้านยังไม่พอแล้วก็มาปวดหัวกับเครื่องกรองน้ำอีกครับผม เอฟ ซี ท่านใดมีความรู้บอกผมหน่อยครับเครื่องกรองน้ำทำไมมันน้ำไม่สะอาดเลย มันไม่ใสเลยนะครับผม มันเหมือนกับไม่กรองนะครับ อืม เพราะว่าถ้าหน้าฝนเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเห็นไหมครับตรงนี้ อืม ตัวนี้ผมขุด เป็นเป็นไม่ใช่น้ำเจาะนะครับผมใช้อยู่โรงงานเนี่ยเป็นน้ำ ภาษาอีสานก็เรียกว่าน้ำสร้างนะครับน้ำสร้าง ใช้น้ำสร้าง แล้วก็ดูดขึ้นมาพักนะครับผม แต่ว่าผมปวดหัวอยู่เนี่ย ผมใส่เครื่องกรองเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยทำไมน้ำผมยังไม่ใสเลยยังเหลืองเหมือนเดิม เออถ้าไม่มีฝนตกก็ไม่มีปัญหานะครับน้ำที่โรงงานใสมาก ถ้ามีฝนตกมันอาจจะมีน้ำไหลเข้า เข้าเข้าบ่อเรานะครับ เข้าบ่อแล้วก็จะขุ่นนะครับผมเหมือนกับไม่ได้กรองเลย ปวดหัวอยู่นะครับวันเห็นว่าวันที่สี่ช่างจะมาดูให้นะครับ โอเค ทำอะไรก็ไม่จบ <laughs> ปวดหัวมากเลย ใส่เครื่องกรองน้ำน้ำก็ไม่ใสเหมือนกับไม่ได้กรองเลย อ่ารถคันนี้ซื้อมาจากอุบลราชธานีนะครับมีเล่มทะเบียนนะครับแต่ว่าไม่มีชุดโอนนะครับคันสีชมพูนี้เป็นเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยนะครับแยกก็แยกยกก็ยกนะครับคันนี้ อ้าวคันนี้เราติดมัดจำอยู่ห้าหมื่นนะครับคันนี้เราติดมัดจำอยู่ห้าหมื่น ก็ป๋าที่มาจากจังหวัดนนทบุรีอยู่แถวถนนรัตนาธิเบศรนะครับใกล้ๆกับสะพานพระนั่งเกล้านะครับ ก็โทรมาอยู่เรื่อยๆนะครับว่าฝนตกเข้าไม่ได้กลัวรถสไลด์เอา รถบัสคันนี้เข้าไม่ได้นะครับเพราะว่า พื้นที่บ้านป๋าไม่ได้เทพื้นนะครับเป็นที่ พื้นดินธรรมดานะครับ ก็อยู่ถนนรัตนาธิเบศรเนี่ยแหละครับ แต่ว่าป๋าแกก็โทรมาอยู่นะครับว่า อ่ะเดี๋ยวจัดงานแต่งลูกชายเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะโทรมาอีกทีนึงนะครับถ้าพื้นที่มันเข้าได้นะครับผม โอเคครับไม่มีปัญหาครับผมแต่ว่าผมเตรียมรอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถอดลูกเฟืองท้ายถอดถอดเพลาข้างเป็นที่เรียบร้อยถอดเครื่องเกียร์หมดแล้วพร้อมส่งแล้วนะครับคันนี้ ผมขายให้ป๋า แสนเอ็ดครับพร้อมส่งนะครับแสนเอ็ดพร้อมส่งนะครับผม อ่ารถคันนี้ไม่เน้นตัวถังนะครับเน้นเครื่องกับเกียร์อย่างเดียวนะครับคันนี้ <laughs> ขอเครื่องเกียร์ดีไว้ก่อนนะครับ เห็นว่าเครื่องดีมากนะครับตอนนี้เครื่องดีมากเป็นเครื่องท้ายนะครับ เปิดได้ปะ เราลองเครื่องก่อนเราลองเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราถึงซื้อมานะครับคันนี้อ่า ตัวนี้เป็นเครื่อง Hino อี เอช เจ็ดร้อย หรือเปล่านะครับ หรือว่า เอช โอ เจ็ด ซี ก็จะประมาณนี้นะครับ อ้าวน่าจะ อี เอช เจ็ดร้อย ครับผม ดูดูเพราะว่ามันมี เอช โอ เจ็ด ซี รุ่นหนึ่งที่มันคล้ายกับ อี เอช เจ็ดร้อย นะครับ อ๋อสรุปว่าเป็น อี เอช เจ็ดร้อย นะครับตัวนี้ เครื่องดีนะครับเครื่องแห้งนะครับคันนี้ แยกก็แยกยกก็ยกนะครับถ้ายกเป็นคันนี้จะยากอยู่นะครับผมว่า ครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยครับผม ขอบคุณครับ